มาสิบเอ็ด ครั้งก็จะการันตีเลยหมีก็ขอเปิดหนึ่งครั้งไปก่อนนะครับ เฮ้ยอะไรวะหนึ่งครั้งอ้าวเฮียสีทองมาเลยวะ เฮ้ย อ่านี่หมีจะมาบอกนะครับช่องทางการเติมเงินนะครับสำหรับ Elastic Shop นะครับเพื่อนๆแอดไปได้เลยครับที่ Facebook เห็นไหมครับ Elastic Shop ที่มีวงสีแดงไว้นะครับแล้วก็ ไลน์ Elastic Shop นะครับตรงหน้า E จะมีตัวแอดด้วยนะครับปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ใบใบมีใบรับรองทะเบียนการค้าด้วยนะครับแล้วก็เปิดมาเนี่ยอยู่ แปด ปีรับประกันนะครับว่าเพื่อนๆทุกคนเติมปลอดภัยแน่นอนแล้วก็จะมีในส่วนแทบทุกเกมจะมีการเติม ยู ไอ ดี ด้วยนะครับแล้วก็มีในส่วน ไอ ดี กับพาสแต่ว่าส่วนใหญ่จะมี ยู ไอ ดี เพื่อนๆสามารถเติมและปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับ ฮะสวัสดีครับมี Luckybear นะครับวันนี้เราอยู่กันใน Metal Slug Awakening นะครับวันนี้จะมาเปิด สามร้อยหกสิบ โลนะครับว่าตกลงเนี่ยมันการันตีปืนทองหรือเปล่านะเพราะว่านี่ก็มีคนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หมีโอ้ไม่ไม่จริงพี่สามร้อยหกสิบผมยังได้ปืนเหลืองอยู่เลยผมยังได้ปืนส้มอยู่เลยจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะบอกวิธีที่ผู้เล่นสายฟรีสายเติมน้อยเนี่ยเล่นแค่หนึ่งเดือนสามารถการันตีปืนทองได้แน่นอนเดี๋ยวจะบอกวิธีทำนะครับ แล้วก็เท่ากับว่าถ้าเกิดเพื่อนๆหนึ่งเดือนได้ปืนทองเท่ากับว่าสามเดือนเพื่อนก็ได้ปืนทองสามอันแล้วเห็นไหมก็เท่ากับว่าเพื่อนๆเป็นสุลต่านแล้วเย่ไม่ต้องเติมเงินเลยแค่ใช้เวลานะครับอ่ะเดี๋ยวมีขออนุญาตลุยเลยดีกว่านะครับโหพูดมากทำเพลงทำไมนะวันนี้นะโอ้โหต้องลุยแล้วซึ่งมีได้เตรียมมาสิบสามอันนะครับแต่ว่าเห็นป่ะสิบเอ็ดครั้งก็จะการันตีเลยมีก็ขอเปิดหนึ่งครั้งไปก่อนนะครับ เฮ้ยอะไรวะหนึ่งครั้งอ้าวเฮียสีทองมาเลยวะ เฮ้ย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 อ้าวได้ shotgun ว่ะเฮ้ย โอ้ยหมีอยากได้พอดีเลยหมีอยากไปเล่นจิงโจ้ shotgun น่ะโอ้ยเฮ้ยกูในที่สุดกูก็ได้ปืนทองกับเขาเปิดอันเดียวได้เลยอะยังไม่ยังไม่กดอีกสิบเลยนะ โอ้โหตายแล้วเราได้จิงโจ้ซะด้วยปกติหมีเล่นจิงโจ้นะ happy มากเลยครับโอ้โห เป็นงงครับท่านผู้ชมแต่ก็ได้มาแล้วนะ แปลว่าอันนี้ชัวร์แล้วครับเห็นไหมตอนนี้มันกลับมาศูนย์เก้าสิบแล้วแปลว่าเปิดสามร้อยหกสิบโลการันตีปืนทองแน่นอนนะครับอันนี้ไม่ต้องมานั่งเถียงกันแล้วนะอันนี้หมีเปิดให้ดูเลยทีเผลอไปเลยละการสิบทีอะไรเอ่ยขึ้นมาน้อยอะไรเอ่ยโอ้โหนึกว่าจะปืนทองสองกระบอกปะโท มาเหลือสองอันอาจจะได้อีกอันเฮ้ยจุ๊บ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 เฮ้ยโอ้โหปืนทองปืนลุงแต่ได้หนึ่งแสน โอเคครับก็หมีก็ได้ปืนลูกเอ่อลูกซองแล้วนะกูต้องเปลี่ยนคอเลยทีนี้เฮ้ยแต่จริงๆไม่ต้องเปลี่ยนคอก็ได้นะมันก็แรงอยู่แล้วอะโอ้โห โอ้ สายฟรีสายฟรีเห็นปืนทองแล้วตาลุกวาวโอ้โหไม่น่าเชื่อนะจิงโจ้จะได้ใส่ เออปืนลูกซองเพราะจริงๆแล้วจิงโจ้นี่ปืนลูกซองนี่น่าจะเหมาะสุดอุ้ยเพิ่มประมาณเกือบเกือบสองพันเลยนะครับพลังต่อสู้นะ พอแล้วปืนทองแค่ใส่กระจาบแล้วนะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าครับว่าคอโอ้โหมีคนเชิญกูเข้าเลยเห็นกูปืนทองไหม <laughs> เห็นปืนทองเฮ้ยพี่หมีเปลี่ยนไปพี่หมีปืนทองโอ้โหตายแล้วเย้ดูปืนทองก่อนมีไฟอ่ะโอ้มันมีไฟอ่ะน้องๆโอ้โห คนจนไม่เคยสัมผัสอะไรแบบนี้ <laughs> ไม่หรอกจริงๆหมีชอบทำคอนเทนต์แบบสายเติมน้อยเพราะว่าอยากเข้าถึงผู้เล่นมากกว่าไงถ้าเกิดสมมติหมีอยากจะอัดสักสองแสนสามแสนหมีก็ทำได้แต่ว่า ถ้าเกิดหมีอัดไปอย่างนั้นคนจะเล่นตามยังไงวะ โอ้แต่ว่าปืน shotgun หล่อมากเลยอะน้องๆโอ้โหมันอือหือมีแบงค์เดินเป็นไฟด้วยโอ้พอปืนทองนี่คนชวนกูตึมเลยนะ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวมีขออนุญาตดูก่อนว่าลูกซองตอนนี้เราเหมาะกับคอประเภทไหนนะแต่จริงๆมันก็มีคอลูกซองแล้วแต่หมีแดกไปหมดแล้วอะผมหมีไม่ได้คาดคิดว่าหมีจะได้ไง ถามว่าใส่คอไฮได้ไหมหรอแป๊บนึงนะครับ ไปไม่ถูกเลยได้ลูกซองลูกซองจริงๆตอนนี้ดีที่สุดแล้วด้วยนะเพราะว่าอ๋อไปดวลเดือดลูกซองนี่เทพสุดแล้วเท่าที่หมีดูนะ คอไฮเมื่อกระตั้งเออนี่ก็ใช้ได้นะใช้ได้นี่ก็ใช้ได้อยู่ดีเนี่ย กดหมัดแล้วก็เออ damage อุสามสิบเป็นไล่ยิงแม่งเลยละกันแต่จริงๆใช้คอนี่จะดีกว่านะ นี่ใช้คอนี้ก็ได้ครับ crit rate เอ๊แต่หมีว่ากระทุน attack สามสิบเปอร์เซ็นต์เห็นผลกว่า จริงๆนะ อ๋ออีกคอหนึ่งก็เนี่ยครับนี่เลยคอถังรถเนี่ยเนี่ยเห็นป่ะโค้ชแรงแล้วก็ทุกตัวระยะห้าเมตรเนี่ยตีบอส attack ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์หมีว่าอันนี้แรงกว่า ความรู้สึกหมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวหมีต้องไปลองดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปลองสองเกมดู โอ้โหวันนี้ภาคภูมิใจจริงโจ้กูมีลูกซองกับเขาแล้วว่ะเฮ้ยโอเคครับต่อไปก็คือวิธีการหนึ่งเดือนทำยังไงให้ได้ ปืนทองนะครับอันนี้ก็ไม่ยากเลยคือมันจะมีอยู่สามตู้แต่ว่าคนส่วนใหญ่บางคนชอบไปซื้อพั่วแดงครับซึ่งหมีก็เคยเตือนแล้วอย่านะจริงๆเราไปสุ่มตู้นี้การันตีไปก็จบแล้ว แล้วก็บางคนก็ชอบไปสุ่ม แอบหมีแอบไปสุ่มห้าทีด้วยแต่รู้ว่ามันไม่ควรแต่ไม่ควรทำนะจริงๆคุณเออ จริงๆตัวฮีโร่เนี่ยเรามีเยอะก็ดีแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราปั้นไปเพราะว่าไอ้สามตัวนี้เพื่อนๆอย่าลืมนะเพื่อนๆเปิดไปเพื่อนๆหาเศษไม่ได้แม่งก็มันมันก็เก่งอยู่แค่นั้นน่ะสู้เราไปใช้ตัวฟรีดีกว่าหรือเปล่าไอตัวพวกนี้มันเหมาะกับสุลต่านที่เขาแบบสามารถมีทุนทรัพย์อัดได้เศษเต็มนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเพื่อนๆสามลงแต่ตู้นี้อย่างเดียวสามร้อยหกสิบโลเนี่ยเพื่อนๆจะหาได้ประมาณหนึ่งเดือนตีไปก็พวกทองวันละสิบอันหายังไงใช่ไหมครับ วิธีของหมีก็คือนี่เลยเติมแพ็คเก้าบาททุกวัน นี่แพ็คเก้าบาทนี่พอเราเติมแพ็คเก้าบาทเสร็จแล้วเห็นไหมครับมันจะให้เพชรแดงมาสิบเออหกสิบอันที่เลื่อนไม่ได้วะเอาว่าข้างหลังมันให้เพชรแดงมาหกสิบอันเสร็จแล้วหมีก็เอาเพชรแดงมาซื้อเนี่ยครับไอ้นี่ต่ออีกอันหนึ่งแค่นั้นเองนะที่หมีทำอ่ะ แค่นี้เองมันมันจะสุ่มพั่วอันนึงแล้วอันนี้ได้หนึ่งอันแล้วอันนี้สุ่มสุ่มตั้งแต่หนึ่งถึงหกบางทีก็โชคดีได้ห้านะครับ ต่อไปก็คือการทำกิจวัตรประจำวันนะ ซึ่งซึ่งทุกคนต้องพยายามทำทุกคนนะครับ บางคนไม่ทำไม่เล่นแล้วก็เออมาพูดไม่ได้ไม่ได้นะ นี่เพื่อนๆสามารถกดที่พวกเห็นไหมร้านลับผจญภัยก็คือลุย dungeon ครับ เลเวลเราขึ้นมามีดันผจญภัยเพื่อนๆไปเลย ประมาณบทสองบทมันจะได้พลั่วอันนี้ไม่ควรพลาดนะ ควรทำทุกคนนะครับ อ่ะต่อไปคือหีบแผนไล่ล่านะ ไล่ล่านี่พูดจริงๆนะ มันจะมีพลั่วให้อยู่แล้วครับ map หนึ่งประมาณอันสองอัน อันนี้เพื่อนๆพยายามไปไกลที่สุด ไปไกลที่สุดแล้วก็จะได้ เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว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 ตะกี้หมีไม่ผ่านว่ะ ขอลอง โอ้โหวันนี้กูมีปืนทองแล้ว อาจจะเปลี่ยนแปลงไปก็ได้นะ อาจจะ season change ก็ได้ บี พี บี พี ห่างแค่เท่าไหร่เอง อะไรเท่าไหร่วะสองหมื่นกว่าเองนะ โอ้ไม่เท่าไหร่ โอ้โหสองหมื่นกว่าเอง ตะกี้หมียังเกือบผ่านเลย เดี๋ยวลองดูหน่อยดิผ่านไหม ไม่ผ่านก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวค่อยว่างๆค่อยไปเล่นใหม่นะ เนี่ยพยายามตีบอสมันก็จะได้ของครับ
It's over.
บอสบอกเห็น บอสบอกเห็นเองใช้ โอ้โห ลูกซองยิง โอ้โห พัดพัดพัด โอ้โห สะใจโก โอ้โห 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 ลูกซองมันยิงแบบ มัน มันออกมาเป็นไฟสวยเนาะ เออ คนกำลังเห่อไง คนไม่เคยมีไง คือ โอ้โห หมัดปืนกล นี่แต่มีรู้สึกปืนไฟแรงกว่าวะ ไม่แน่ใจ คือไอ้ปืนนี้มันมีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันต้องเข้าใกล้นี่แหละ ลูกซองอ่ะ ก็คือมันก็แรงอะครับ แรงสะใจโจ๋เลยอะวัยรุ่น โอ้โห หมียิงทีคีทีแสนนึงอะลูกซองอะโอ้โห เหี้ยแปดหมื่นแปด damage แบบล้นละเออโดนชนครับ ตอนนี้เออจิงโจ้ทำไมหมัดปืนกลยางยืดคือ เหี้ยแหลกว่ะทำไมมันแหลกวะ เฮ้ยทำไมตัวหมีมันแหลกๆอะมันเป็นอะไรเนี่ย โอ้บอสตายแล้วอะไอ้เหี้ยโคตรไวเลยแรงมาก โอ้โหสบยยหอเลยครับปืนลูกซองโคตรแรงยิงทีเป็นแสนอะ ผ่านด้วยพลังห่างสามหมื่นกว่าครับห่างสามหมื่นกว่าก็เอากูไม่อยู่อะ เออเดี๋ยวหมีตัดตัดคลิปเอาเอาไปลงไกด์ด้วยดีไหมเนี่ยใช้ได้เลยอันนี้ลูกซองอย่างแรงเลยนะ วันนี้การันตีได้เลยว่าปืนทองแรงจริง แรงแบบปืนเหลืองกับปืนปืนส้มที่เราใช้กันมานี่แบบรู้เรื่องเลยนะ ตะกี้แบบยิงแบบขำๆนะครับกับขำๆผ่านเลยนะเห็นป่ะพยายามเพื่อนๆพยายามผ่านเพราะว่าแมปหนึ่งเนี่ยจะได้พั่วนะครับเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่อง ที่โอ้ยโอ้โหน้องลิงถึงก็ต้องให้ของขวัญเลยคุณโชคดี ลูกซองนี่ top tier เลยนะเอาจริงๆนะเล่นโหมดไล่ล่าซับเอ่ออันดับหนึ่งเลยหมีว่าดีกว่าไรเฟิลอีกเพราะว่าเวลาเดินวิ่งเข้าไปจ่อเขาหลบไม่ได้นะครับ แล้วเออต่อไปทำอะไรดีครับ ต่อไปทำอะไรดี อ๋อเรื่องพั่วต่อนะผมตอนนี้ไปไม่ถูกแล้วเริ่มเริ่มรู้สึกสับสนตัวเองว่านี่คือ Luckybear คนดวงซวยแห่งปีหรือเปล่าอ่ะต่อไปก็คือร้านรับจาก arena นะครับเพื่อนๆควรซื้ออาทิตย์หนึ่งด้วยนะครับเพื่อนๆพยายามซื้อนะนี่เห็นนะ ต่อไปก็คือร้านค้าขับครับพยายามซื้อเหมือนกันครับทุกอาทิตย์เนี่ยเราจะได้เราจะได้สองพั่วเพื่อนๆพยายามตั้งใจเล่นครับเดี๋ยวมันก็จะได้ไม่มีอะไรยากนะต่อไปคืบหน้าผจญภัยนะครับอันนี้ผ่านบอสเพื่อนๆก็ถ้าจบบทมันก็น่าจะน่าจะได้ครบอยู่แล้วนะครับเอาต่อไปก็คือรับสู้กับพี่จินนี่ตะเกียงเองจินนี่แม่งชอบดูถูกเราเนาะ นี่นายกินข้าวมาปะเนี่ยเออโห เนี่ยซึ่งเออมันจะมีให้พั่วด้วยนะครับ แต่ว่าหลังๆมาไม่ค่อยให้แล้ว <laughs> เออนี่ไงห้าพันเจ็ด เดี๋ยวมีขอลองหน่อยได้ไหมกูอยากรู้ลูกซองมันแรงขึ้นหรือเปล่าวะ อีกสองคนยัง <laughs> ปืนเลื่อยกับปืนหมัดอยู่เลยนะ เนี่ยมีคนมาพิมพ์ใต้คอมเมนต์หมีบ่อยมากเลยบอกว่าโอ้พี่หมีครับทำไมพี่หมีดวงซวยขนาดนี้ตอกย้ำกูมากเลยนะนี่วันที่กูดวงดีแล้วเห็นไหมมาชมกูหน่อยดิเออ เขามาพิมพ์บอกว่าพี่หมีครับทำไมพี่หมีอ้าวเฮียกู เกาะไม่แตกนะเอ้ยเดี๋ยวขอเริ่มใหม่ได้ไหม เสียสมาธิขอเริ่มใหม่ครับ <laughs> กำลังงงกำลังกำลังแบบตกใจกับดวงพระมหาจักรพรรดิของตัวเองอยู่ ซวยมาตลอดเลยจะดวงดีแม่งก็ดวงดีไปเลยนะ ไปยังไปยังมันกดสองทีครับ โอ้โหเฮียยิงแล้วแม่งติดเอสอะเนี่ย ไอเวลามันติดเอสมันแรงโอ้โหดอกละแสนห้า ต้องอยู่ใกล้มาวะโอ้โหคนไม่เคยใช้ลูกซองอยู่ไกลก็แรงเหรออ๋อต้องอยู่ใกล้ใช่ไหมโอ้อยู่ใกล้แรงกว่าจริงๆอยู่ใกล้นี่นัดละแสนห้าเลยอ่ะโอ้โหจินนี่วันนี้ไม่บ่นเลยนะจินนี่ไม่ไม่พูดเลยเฮ้ยทำไมเบาขนาดนี้นะ กินข้าวมาปะเนี่ยเออกูกินทุกวันน่ะแหละพี่จินนี่โอ้โหอย่าพี่จินนี่อย่าดูถูกผมโอ้ชอบสีลูกซองมากมันเท่อะลูกซองแม่งยิงมาเป็นไฟอ่ะโอ้โหโอ้โห หมัดปืนกลยางยืดโอ้โหโอ้โหจริงไปจินนี่แสนห้าโอ้โหโอ้โหโอ้โห damage กูว่าทะลุแน่วันนี้นะ โอ้โหแค่ปืนดีชีวิตก็เปลี่ยนจริงๆว่ะเอาละปรับ debuff ใหม่ตั้งใจเล่นหน่อยมีชุบชุบชุบ เออเออไปเอาเลยจริงครับ หมัดปืนกลยางยืดเออโอ้สี่วิตอนนี้เออเออเออแสนห้าเออโอ้โหแสนห้าโอ้โหโอ้โหสะใจจริงๆเลย damage มันอะไรกันเนี่ย โอ้โห damage ขึ้นไปหกล้านเลยครับจากเท่าไหร่วะจากจากของเดิมหมีสี่ล้านหกนะขึ้นมาอีกล้านสามอ่ะ โอ้โหของมันแรงฮะพี่จินนี่ตกใจเลยวันนี้พี่จินนี่ไม่ถามกินข้าวมาปะเนี่ยไม่มีนะ ได้ของเลยนะครับโอ้โหมาไกลเลยนะเดี๋ยว <laughs> ขึ้นมาปืนเดียวเท่านั้นแหละ damage ขึ้นพุ่งแบบทะยานฟ้าเลยนะโอ้โหสุดยอดนะครับเนี่ยเอาเดี๋ยวต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับเพื่อนๆบอกนอกเรื่องแล้ว นอกเรื่องจริงเลย เนี่ยแล้วเพื่อนๆได้พั่วมาเพื่อนๆจะเก็บสะสมก็ได้หรือว่าจะมากดก็ได้ครับพยายามเก็บไว้หนึ่งเดือนก็ได้อยู่แล้วสามร้อยหกสิบถ้าเพื่อนๆตั้งใจนะครับผม เออต่อไปก็คือซื้อจากอัญมณีฟ้านะเห็นปะแต่อันนี้มันแพงอ่ะมีขอแนะนำเพื่อนๆซื้อมอดีกว่า คือเพื่อนๆเติมอย่างที่หมีบอกอะวันละเก้าบาทมันจะได้พั่วสองถึงหกอันอันนี้หมีว่าคุ้มสุดแล้วในจักรวาลนะนะแล้วต่อไปก็มาซื้อที่เนี่ยครับ เออเดี๋ยวนะ จริงๆซื้อนี่ก็คุ้มนะสามสิบห้าบาทอะเออ เนี่ยซื้อหกสิบเก้ากับสามสิบห้าก็ได้เราเพชรแดงไปซื้อพวกถูกๆอะ นี่ครับ ตรงนี้มันจะมีสุ่ม ตรงนี้มันจะมีสุ่มนะ ตรงนี้มันจะมีสุ่มได้นี่ เออมันจะออกจอบทอง ซึ่งขายถูกมากประมาณ แปดสิบ หกสิบเนี่ยแหละหมีจำไม่ได้แล้ว อ่านี่ครับคือเทคนิคการหาเอ่อ พั่ว พั่วทองนะครับ เดือนหนึ่งใช้คำว่าเดือนเลยนะสามร้อยหกสิบรับประกันว่าถ้าเกิดเพื่อนๆทำตามหมีเนี่ย เพื่อนๆจะได้ปืนทองแน่นอนครับหนึ่งกระบอกต่อหนึ่งเดือนสามเดือนเพื่อนๆก็เป็นสุลต่านแล้วเห็นปะแบบไม่ต้องเติมนะเดินเดินไปเบียดสุลต่านเฮ้ยนี่เราก็มีปืนทองสามกระบอกเหมือนกันนะเว้ย <laughs> อะไรประมาณนี้นะอ่ะเผื่อคลิปนี้หมีจะมีประโยชน์กับผู้เล่นไม่มากก็น้อยนะเอาเอาไปว่าหมีเอาใจช่วยผู้เล่นสายฟรีทุกคนครับสายฟรีสายเติมน้อยหรือสายเติมพอประมาณที่แบบ เปิดยังไงก็เกลืออ่าบางคนอาจจะเติมเยอะแต่ซวยครับ ไปเปิดแล้วปืนทองออกเป็นอย่างอื่นอะ แต่ไม่ได้บอกว่าปืนทองมันไม่ดีนะ แต่คือดีสุดจริงๆอะมันคือนี่ครับ หมีว่าลูกซองอะดีสุดแล้ว ลองมาของหมีนะ น่าจะไรเฟิลแล้วก็ปืนกล Gatling สามอย่างเนี่ยน่าจะดีสุดแล้ว แต่อันอื่นก็จะเป็นรองลงมา แต่มันก็คือดีหมดครับเชื่อหมีอ่ะยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆมากนะครับ แล้วเจอกันนะครับ